บทที่สามร้อยเก้าสิบแปดฮัวอี่เฮ่าทำลายเครื่องวิญญาณตรวจจับมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นหนึ่งในสองทักษะวิญญาณที่สำคัญที่ย่าน้ำแข็งนำมาสู่กระดูกขาขวาของฮัวอี่เฮ่า ซึ่งก็คือการควบแน่นของแหล่งน้ำแข็งใช้เป็นพิเศษในการควบแน่นธาตุน้ำแข็งขนาดนับหมื่นตารางเมตร ความครอบคลุมนี้ใหญ่แค่ไหนแม้ว่านี่จะเป็นเพียงทักษะเสริมวิญญาณ แต่คุณต้องไม่ลืมว่าย่าน้ำแข็งสีดำแปดแฉกนั้นเป็นสัตว์วิญญาณอายุแสนปี กล่าวอีกในหนึ่งกระดูกวิญญาณที่นำมาให้ฮัวอี่เฮ่าก็อยู่ที่ระดับแสนปีเช่นกัน องค์ประกอบน้ำแข็งในอากาศควบแน่นอย่างรวดเร็วและผู้นำทางวิญญาณตรวจจับระดับความสูง ที่ถูกยกขึ้นอย่างรวดเร็วในอากาศได้รับผลกระทบจากอุณหภูมิและองค์ประกอบน้ำแข็ง และความเร็วในการยกตัวของพวกมันช้าลงเล็กน้อยอุณหภูมิในอากาศก็ลดลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน ทันใดนั้นขาขวาของฮัวอี่เฮ่าก็สว่างขึ้นมันเป็นแสงสีฟ้าน้ำแข็งที่พร่างพราว เงาของหญ้าน้ำแข็งสีดำแปดแฉกที่อยู่ข้างหลังเขาขยายออกจากนั้นกลายเป็นแสงและเงาสีฟ้าน้ำแข็ง จำนวนนับไม่ถ้วนที่กระจัดกระจายไปทุกทิศทางและหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในความว่างเปล่าหนามน้ำแข็งยาวหลายเมตรปรากฏขึ้นโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า มองจากระยะไกลก็น่าตกใจที่สุดราวกับว่าดอกไม้น้ำแข็งบานสะพรั่งบนท้องฟ้าในขณะนั้น ดอกไม้น้ำแข็งนี้ครอบคลุมพื้นที่เกือบหนึ่งกิโลเมตรพื้นที่ที่ครอบคลุมนั้นใหญ่มากจนผู้ฝึกสอนวิญญาณ ที่กำลังไล่ตามพวกเขาช้าลงโดยไม่รู้ตัวและสีหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างมาก ในกระบวนการฝึกฝนและเพิ่มวงแหวนแห่งวิญญาณโดยทั่วไปแล้วปรมาจารย์วิญญาณจะเพิ่มทักษะด้านวิญญาณให้กับตัวเอง ในบางกรณีทักษะด้านวิญญาณจะมีบทบาทที่ดีมาก อย่างไรก็ตามทักษะวิญญาณประเภทระยะไกลที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาแทบจะเป็นเพียงคนเดียว ที่ปรมาจารย์วิญญาณเหล่านี้ที่เกิดในอาณาจักรสุริยันจันทราเคยเห็นมา เส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งพัน เมตรแนวคิดนั้นคืออะไรเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งกิโลเมตร พื้นที่เส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งกิโลเมตรถูกปกคลุมไปด้วยหนามน้ำแข็งหนาทึบ ระยะการโจมตีดังกล่าวเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับพวกเขาและมันก็เทียบได้กับเครื่องมือวิญญาณระดับบนสุดที่ทำลายล้างขั้นสูง ขณะที่ดอกไม้น้ำแข็งอันงดงามนี้บานสะพรั่งบนท้องฟ้าร่างของฮัวอี่เฮ่าก็หายไปเช่นกัน อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่กรณีของการนำทางวิญญาณในระดับสูงที่บินอยู่บนท้องฟ้า หนามน้ำแข็งหนาแทงทะลุเปลือกโลหะของพวกมันอย่างดุเดือด และเกิดการระเบิดที่รุนแรงเสียงที่แตกกระจายและได้ยินเสียงระเบิดทีละครั้งครั้ง แม้ว่าการนำทางวิญญาณการตรวจจับในระดับสูงก่อนหน้านี้จะไม่ได้อยู่ในช่วงนี้ทั้งหมด แต่เพื่อที่จะจับฮัวอี่เฮ่าแต่การนำทางวิญญาณการตรวจจับในระดับสูงก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่มุ่งความสนใจไปที่ทิศทางนี้ ไกวิญญาณตรวจจับระดับสูงหลายร้อยตัวถูกทำลายอย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะนี้เส้นการซีนแบบเดิมจะไม่มีอยู่อีกต่อไปตามธรรมชาติ ฮัวอี่เฮ่าจะพลาดโอกาสที่ดีเช่นนี้ได้อย่างไรเขาเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็วและบินต่อไปในแนวทแยงมุมขึ้นไปบนท้องฟ้า ย่าน้ำแข็งฉันไม่คาดคิดมาก่อนทักษะวิญญาณที่กระดูกวิญญาณของคุณมอบให้ฉันนั้นทรงพลังมากฮัวอี่เฮ่ารู้สึกประทับใจอย่างมากขณะบิน การโจมตีเมื่อสักครู่นี้เสร็จสมบูรณ์ด้วยความช่วยเหลือจากวิญญาณของย่าน้ำแข็งสีดำแปดแฉก ด้วยการโจมตีที่ประสบความสำเร็จเพียงครั้งเดียวเขาได้ทำลายการนำทางวิญญาณการตรวจจับระดับสูง ของกลุ่มผู้ฝึกสอนวิญญาณฟีนิกซ์ไฟอย่างโจ่งแจ้งมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฮัวอี่เฮ่ารู้สึกดีมากในขณะนี้ และความหดหู่ของการถูกไล่ล่าก่อนหน้านี้ก็ถูกลบล้างไปโดยสิ้นเชิง หากไม่มีการล็อกการนำทางวิญญาณตรวจจับคลื่นและภายใต้การคุ้มครองของทักษะวิญญาณจำลอง เป็นเรื่องยากมากที่จะหาฮัวอี่เฮ่าผู้ให้คำปรึกษาวิญญาณระดับสูงของกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณฟีนิกซ์ไฟฟีนิกซ์ด้านล่าง พยายามโจมตีระยะไกลสองรอบโดยไม่เกิดประโยชน์และไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากถอนทหารและกลับไปที่ค่าย ฮัวอี่เฮ่าพอใจกับการตอบสนองครั้งก่อนของเขามากในขณะที่บินไปยังเมืองมังกร เขาแอบคิดว่าถ้าการต่อสู้ตอนนี้อยู่บนพื้นหรือถ้าคนเหล่านั้นไล่ตามเขาเข้าไปใกล้ๆหลังจากแทงหนามพวกเขาจะถูกควบคุมโดยตรง ถ้าคุณสามารถเชื่อมต่อกับเทคนิคการระเบิดน้ำแข็งของคุณเองได้มันจะทำให้พวกเขาทึ่งจริงๆจะเกิดอะไรขึ้นถ้าชุดทักษะวิญญาณนี้ถูกใช้ในค่ายทหารของอาณาจักรสุริยันจันทราในตอนนี้ ฉันเกรงว่ามันจะสามารถสร้างความเสียหายให้กับพวกเขาได้มากเช่นกัน ฮัวอีเฮาไม่เคยมีทักษะการโจมตีระยะไกลเลยหลังจากลองวันนี้ เขาได้รับผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดซึ่งสามารถอธิบายได้ว่าเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ ฮัวอีเฮาจากไปอย่างมีความสุข แต่บรรยากาศเหนือกลุ่มฟีนิกซ์ไฟนั้นน่าหดหู่อย่างยิ่ง ฮัวอีเฮาอาจไม่คาดคิดว่าในเต็นท์สีแดงเข้มที่เขาพยายามจะเข้าไปก่อนหน้านี้ ที่นั่งบนที่นั่งหลักในเวลานี้คือราชินีคนปัจจุบันของอาณาจักรสุริยันจันทรา อดีตเพื่อนร่วมชั้นของเขาถังซีเหวินเรียนรู้วิธีสร้างเครื่องมือวิญญาณจากเซียนซือเหวินและมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับเขาหลายครั้ง จี้จือสวมชุดเกราะสีแดงเพลิงนั่งสูงบนเบาะหลักแต่ใบหน้าของเขามืดมนมาก นับตั้งแต่ที่เธอเดินทางไปยังอาณาจักรยานยานสวอนเธอไม่เคยได้รับความสูญเสียครั้งใหญ่ขนาดนี้มาก่อน เพิ่งมีการรายงานสถานการณ์การต่อสู้ด้านนอกเมื่อเธอได้ยินว่ากายวิญญาณตรวจจับระดับสูงหายไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เธอก็ลุกขึ้นด้วยความโกรธและทุบถ้วยที่เธอมักจะชอบ มีกลุ่มฟีนิกซ์ไฟและผู้นำอาวุโสของกองทัพนี้จำนวนมากที่ยืนอยู่ด้านล่าง แต่ในเวลานี้พวกเขาทั้งหมดตัวสั่นด้วยความกลัวพวกเขาทั้งหมดก้มหน้าลงและไม่กล้าพูดอะไรสักคำ ใครช่วยบอกฉันทีว่าเกิดอะไรขึ้นจี้จือพูดด้วยน้ำเสียงเข้มเพื่อระงับความโกรธในใจ ผู้หญิงในชุดเกราะสีแดงที่ดูเหมือนจะอายุ สี่สิบเก้า ไปข้างหน้าแล้วพูดว่า กัปตัน ดูเหมือนว่าจะมีศัตรูเพียงคนเดียวแต่เขามีพลังมหาศาล เจาะจงหน่อยสิจี้จือพูดอย่างเย็นชา ใช่แล้วศัตรูที่บุกรุกควรจะเข้ามาสอดแนม เขามีความสามารถในการล่องหนหรือเครื่องนำทางวิญญาณ หลังจากเข้ามาในค่ายทหารของเราแล้วดูเหมือนเขาจะต้องการสำรวจเต็นท์ของผู้บังคับบัญชา ต่อมาวิศวกรวิญญาณคนหนึ่งของเราก็ทำการโจมตีกระตุ้นการนำทางวิญญาณที่เชื่อมโยงกัน เราล้อมรอบและโจมตีเขาทันทีแต่บุคคลนี้ลื่นมากและทรงพลังมากเขารีบออกจากการล้อมครั้งแรกของเรา และพยายามหลบหนีขึ้นไปในอากาศเราล็อกตำแหน่งของเขาอย่างแม่นยำลดการตรวจจับระดับความสูงลง นำทางวิญญาณและดำเนินการเครือข่ายการตรวจจับคลื่นเพื่อค้นหาตำแหน่งของเขาอย่างรวดเร็ว เมื่อพูดเช่นนี้ผู้หญิงในชุดเกราะสีแดงก็หยุดครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อด้วยความยากลำบากแต่เดิม เรากำลังจะประสบความสำเร็จ แต่ใครจะรู้จู่ๆคนคนนี้ก็ได้ปล่อยทักษะวิญญาณออกมาซึ่งทำให้เราสูญเสียการล็อกตัวเขาชั่วคราว และจากนั้นเขาก็ออกเดินทางด้วยความเร็วที่น่าตกใจเมื่อคนของเราตามทัน เขาก็มาถึงระดับความสูงเดียวกับอุปกรณ์ตรวจจับระดับสูงแล้วจึงปล่อยอาวุธที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งกิโลเมตร ภายนอกทักษะวิญญาณคุณลักษณะน้ำแข็งครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ทำลายอุปกรณ์ตรวจจับระดับสูงของเราจำนวนมาก หากไม่มีเครือข่ายการตรวจจับคลื่นเขาก็ล่องหนอีกครั้งเราพยายามโจมตีระยะไกลแต่ก็ไม่มีประโยชน์และปล่อยให้เขาหนีไป จี้จือฟังรายงานด้วยสีหน้าเคร่งขรึมขมวดคิ้วและเดินเตร่อยู่ในเต็นท์ใหญ่ ลอบเร้นลอบเร้นอีกครั้งที่ด้านข้างของเทือกเขาหมิงโตเป็นเพราะชายคนหนึ่งที่อาจมองไม่เห็น ได้ดำเนินการลาดตระเวนและเคลื่อนย้ายมวลสารระดับเก้าวงแหวนจำนวนมากโดยใช้วิธีการที่ไม่รู้จัก สิ่งนี้นำไปสู่แนวป้องกันแนวแรกในหมิงโตภูเขาถูกทำลายสิ่งนี้ได้ทำลายสถานการณ์เชิงรุกของเราแต่เดิมในครั้งนี้หรือไม่ เมื่อพูดเช่นนี้จี้จือก็หยุดครู่หนึ่งด้วยแววตาที่ครุ่นคิด การล่มสลายของเทือกเขาหมิงโตมีผลกระทบอย่างมากต่อการวางกำลังโดยรวมของสงครามครั้งนี้ ของอาณาจักรสุริยันจันทราและสถานะของเทพแห่งความตายนั้นสูงมากจนไม่มีใครกล้าตั้งคำถามกับเธอ เย่ซีสุยไม่ได้บอกความจริงเกี่ยวกับการต่อสู้ในเวลานั้น เขาเพียงแต่บอกว่ามีปรมาจารย์วิญญาณ ที่เก่งในเรื่องการล่องหนในอาณาจักรชิงหลัวเขาใช้วิธีการพิเศษเพื่อแอบเข้าไปในเทือกเขาหมิงโต แต่เขาไม่ได้รู้วิธีนำระดับเก้าวงแหวนจำนวนมากมาโจมตีเพื่อปกป้องอุปกรณ์นำทางวิญญาณแห่งความตายจากการถูกทำลาย เธอเลือกที่จะล่าถอยหลังจากการต่อสู้หลายครั้ง คำตอบนี้คลุมเครือเกินไปสำหรับจี้จือซึ่งส่งผลกระทบอย่างมากต่อการตัดสินใจของเธอ อย่างไรก็ตามแม้ว่าเธอจะเป็นราชินีแห่งอาณาจักรแต่สถานะของเธอในประเทศยังห่างไกลจากเทียบได้กับเย่ซีสุย ฉันทำได้เพียงขอร้องให้สวีเทียนหรันถามให้ชัดเจนที่สุด สวีเทียนหรันพยายามถามเช่นกันแต่เย่ซีสุยแค่พูดอย่างนั้นและในฐานะจักรพรรดิไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้ เขาไม่สามารถที่จะรุกรานลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ระดับเก้าสิบเก้า สองคน และปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายจำนวนมากเป็นหนึ่งในเหตุผลพื้นฐานสำหรับเขา ที่จะรับประกันความสำเร็จของสาเหตุอันยิ่งใหญ่ของการรวมกัน ดังนั้นจึงไม่สามารถทำอะไรกับเทพแห่งความตายได้ ในสงครามครั้งนี้อาณาจักรสุริยันจันทรามีความมั่นใจอย่างมากในแง่ของความแข็งแกร่งโดยรวม การประดิษฐ์คู่มือวิญญาณที่เชื่อมโยงกันทำให้พวกเขาได้เปรียบอย่างแน่นอนในสงครามโดยรวม อย่างไรก็ตามในแง่ของพลังการต่อสู้ระดับสูงอาณาจักรสุริยันจันทรายังคงมีความไม่แน่นอน บางประการในการจัดการกับสามอาณาจักรแห่งทวีปโต้หลัวและสถาบันสื่อไหลเค่อในฐานะชาติเดียว ดังนั้นพวกเขาจึงต้องพึ่งพาพลังของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทรงพลังมากหากไม่มีอะไรอื่นการมีอยู่ของเทพแห่งความตายโตหลัวและเทพมังกรหลงเสี่ยวเหยา ทั้งสองก็เพียงพอที่จะข่มขู่ผู้มีอำนาจนับไม่ถ้วนในระดับ เก้าสิบ หากไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุครั้งนี้ตามความเห็นของจี้จือคงไม่มีปัญหาในเทือกเขาหมิงโต ที่มีเย่ซีสุยคอยปกป้องพวกเขาแต่ใครจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันจะถูกทำลายโดยอาณาจักรชิงหลัว ต่อไปดยุคเสือขาวใช้กลอุบายเพื่อฆ่าทุกคนไม่ว่าจี้จือจะมีความสามารถแค่ไหนเขาก็ยังถูกควบคุมอยู่พักหนึ่งดยุคแห่งพยัคฆ์ขาวได้แยกกองทหารปรมาจารย์วิญญาณของอาณาจักรชิงหลัว และส่งกองพันปรมาจารย์วิญญาณห้ากองออกไปจัดตั้งทีมที่มีสามสิบคนเป็นหน่วยเดียว พวกเขาทั้งหมดแยกย้ายและแทรกซึมเข้าไปในอาณาจักรสุริยันจันทราในวงกว้างเพื่อทำลายล้าง เป้าหมายหลักของการทำลายล้างคือยุ้งฉางและคลังอาวุธของเมืองใหญ่ๆในอาณาจักรสุริยันจันทรา จำนวนปรมาจารย์วิญญาณทั้งหมดในอาณาจักรชิงหลัวนั้นไม่น้อยไปกว่าจำนวนปรมาจารย์ดวงวิญญาณ และไม่มีผู้ปรมาจารย์ญาณเลยแต่เมื่อพลังทำลายล้างของปรมาจารย์วิญญาณถูกเปิดเผยพวกเขาก็ไม่น้อยกว่า ด้วยเหตุนี้ราชวงศ์ของอาณาจักรสุริยันจันทราจึงต้องถอนกลุ่มวิศวกรวิญญาณหลายกลุ่มเพื่อปกป้องดินแดนของตน แม้แต่พลังกลุ่มสัตว์ร้ายทั้งสองก็ถูกใช้อย่างเต็มที่ดำเนินการล้อมและจัดวางแนวป้องกัน จากนั้นพลังของปรมาจารย์วิญญาณที่แอบเข้าไปในอาณาจักรชิงหลัวก็ถูกระงับชั่วคราว อย่างไรก็ตามมันยังอยู่ในทางตัน สิ่งที่อาณาจักรสุริยันจันทราสามารถทำได้ในตอนนี้คือการสร้างเครื่องนำทางวิญญาณ การตรวจจับในระดับสูงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และอาศัยข้อได้เปรียบของการลาดตระเวนเพื่อต่อสู้กับปรมาจารย์วิญญาณของอาณาจักรชิงหลัวที่แอบเข้ามาในประเทศ อย่างไรก็ตามค่าใช้จ่ายในการนำทางวิญญาณการตรวจจับในระดับความสูงนั้นสูง และอาณาจักรสุริยันจีทันรีมพื้นที่กว้างใหญ่ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะครอบคลุมทั่วทั้งอาณาเขต มิฉะนั้นอาจกล่าวได้ว่าการเคลื่อนไหวของดยุคเสือขาวนั้นไม่มีใครเทียบได้ ในการต่อสู้แบบเผชิญหน้าไม่มีใครเป็นคู่ต่อสู้แต่เทพแห่งความตายเป็นเพียงมนุษย์ ไม่ใช่เทพเจ้าและเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะดูแลพื้นที่ขนาดใหญ่ในเวลาเดียวกัน จี้จือกลับไปหาหมิงตูด้วยตนเองพูดคุยอย่างลึกซึ้งกับสวีเทียนหรันจากนั้นจึงเข้าร่วมการประชุมทางทหารหลายครั้ง ในที่สุดก็ตัดสินใจว่าจะรักษาสถานการณ์ปัจจุบันให้คงที่ชั่วคราวและเจาะเข้าไปในอาณาจักรวินสวรรค์ที่ถูกยึดครองให้ได้มากที่สุด จอมพลที่ฮัวอี่เฮ่าชื่นชมคือจี้จือเองหลังสงครามครั้งนี้ ศักดิ์ศรีของจี้จือในกองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทราเพิ่มขึ้นเกือบทวีคูณ แม้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันของจักรวรรดิดาวงอาทิตย์และดวงจันทร์จะไม่ดีเท่าในตอนแรก แต่ก็เป็นเพราะเทพแห่งความตายล้มเหลวในการปกป้องเทือกเขาหมิงโต และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลยุทธ์และยุทธวิธีของจี้จือ ด้วยแผนการต่อสู้ของจี้จืออาณาจักรสุรินจซินครอบครองสองในสามของดินแดนของอาณาจักรยานยานสวรด้วยต้นทุนขั้นต่ำสุด ด้วยบันทึกอันรุ่งโรจน์และการมีส่วนร่วมในการขยายอาณาเขตจี้จืออาจกล่าวได้ว่ามีส่วนสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเธอแซงทำเป็นโจมตีอาณาจักรชิงหลัวในช่วงเริ่มต้นของสงคราม เธอมุ่งความสนใจไปที่การโจมตีอาณาจักรวิญญาณสวรรค์จริงๆและดำเนินการชุดข้อมูล การลาดตระเวนและการปิดล้อมต่อจักรวรรดิสตาหลัวประสบความสำเร็จอย่างมาก หลังจากการสู้รบครั้งนี้จี้จือได้รับการยกย่องว่า เป็นอัจฉริยะทางการทหารที่อาณาจักรสุริยันจันทราจะไม่มีการผลิตขึ้นอีกเลย แม้แต่รัศมีของราชินีก็ยังส่องแสงน้อยกว่ารัศมีของจอมพลของเธออีกด้วย และพลังในมือของจี้จือก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนอกเหนือจากกลุ่มวิศวกรวิญญาณแล้ว กลุ่มวิศวกรวิญญาณระดับสัตว์ร้ายอีกสี่กลุ่มยังอยู่ภายใต้การควบคุมของเธอโดยตรง และเธอเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพตะวันออกทั้งหมด คนที่สวีเทียนหรันไว้วางใจมากที่สุดคือจี้จือดังนั้นเขาจึงรู้สึกโล่งใจที่จะปล่อยให้จี้จือเข้ามามีอำนาจ จี้จือไม่ได้ทำให้เขาผิดหวังหลังจากครอบครองที่ดินจำนวนมากในอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ วิธีการแทรกซึมของเทคโนโลยีนำทางวิญญาณก็ได้รับการสนับสนุนที่แข็งแกร่งจากสวีเทียนหรันอีกครั้ง สวีเทียนหรันเองก็ชื่นชมจี้จืออยู่บ้าง เขาถามตัวเองว่าเขาคิดวิธีแก้ปัญหาดังกล่าวไม่ได้สถานะของเธอในใจเขาก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน คราวนี้จี้จือนำกองทัพที่แข็งแกร่ง ยี่สิบ ศูนย์ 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 นายไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของอาณาจักรวิญญาณสวรรค์อย่างเงียบๆจุดประสงค์คือเพื่อสำรวจแหล่งแร่ทางตอนเหนือ สงครามเกี่ยวกับอะไรทรัพยากรและเงิน แม้ว่าอาณาจักรสุริยันจันทราจะต้องผ่านการเตรียมตัวมาหลายปีแต่ก็ยังมีการเตรียมพร้อมมาอย่างดี อย่างไรก็ตามเป็นฮั่วอี่เฮ่าที่ทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ในหมิงตูซึ่งสร้างความเสียหายให้กับรากฐาน นอกจากนี้หลังจากสงครามเริ่มต้นขึ้นทรัพยากรต่างๆยังคงถูกใช้ไปโดยเฉพาะโลหะหายาก และตอนนี้ทรัพยากรเหล่านั้นก็ขยายตัวออกไปบ้าง ดังนั้นอาณาจักรสุริยันจันทราจึงได้เพิ่มความแข็งแกร่ง ในการสำรวจแร่ธาตุเมื่อไม่นานมานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในอาณาจักรยานยานสวร เมื่อค้นพบแล้วพวกเขาจะถูกขุดโดยเร็วที่สุดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จี้จือได้รับรายงานจากผู้คนจากอาณาจักรยานยานสวรมีข่าวที่เชื่อถือได้ว่ามีเส้นเลือดแร่ขนาดใหญ่ อยู่ที่ด้านหลังของอาณาจักรวิญญาณสวรรค์บนขอบของแผ่นน้ำแข็งทางเหนือสุดซึ่งผลิตโลหะหายากมากกว่าหนึ่งสิบชนิด ยิ่งไปกว่านั้นเธอเคยส่งคนไปสอบสวนมาก่อนและมันก็เป็นเรื่องจริง แต่เส้นแร่นี้อยู่ใกล้กับชายแดนทางตอนเหนือของอาณาจักรโต้หลิง ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตอนกลางระหว่างอาณาจักรโต้หลิวและอาณาจักรยานยานสวร ก่อนที่อาณาจักรสุริยันจันทราจะเริ่มสงครามอาณาจักรทั้งสองเพิ่งค้นพบการมีอยู่ของเส้นเลือดแร่นี้ และก่อนที่พวกเขาจะมีเวลาขุดมัน สงครามได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ดังนั้นหากคุณต้องการขุดนี้คุณมีแนวโน้มที่จะต่อสู้กับอาณาจักรโต้หลิง อาณาจักรสุริยันจันทรามีอำนาจอย่างมากในการตรวจจับโลหะหายาก จี้จือได้ขอให้ผู้เชี่ยวชาญในสาขานี้ดำเนินการสำรวจอย่างระมัดระวังก่อนที่เขาจะมา หลังจากที่ผู้เชี่ยวชาญกลับมา เธอบอกเธอว่ากำลังสำรองในแร่นี้มีขนาดใหญ่มาก และหากพวกเขาสามารถขุดทั้งหมดได้พวกมันก็จะเพียงพอที่จะสนับสนุนสงครามอีกครั้งเหมือนครั้งก่อน หลังจากได้รับข้อมูลที่ถูกต้องแล้วจี้จือก็รายงานอดีตให้สวีเทียนหรันทราบ โลหะหายากกลายเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยนับตั้งแต่พวกเขาร่วม กับปรมาจารย์วิญญาณบนเวทีแห่งประวัติศาสตร์สงครามสวีเทียนหรันจะไม่ไว้วางใจ ทรัพยากรดังกล่าวในมือของใครก็ตาม หลังจากพูดคุยกับจี้จือแล้วสวีเทียนหรันก็ตัดสินใจ ปล่อยให้จี้จือเป็นผู้นำกลุ่มฟีนิกซ์ไฟด้วยตนเองและรับผิดชอบในการขุดแร่นี้ นอกจากกองทัพ ยี่สิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ คนแล้วทีมขุดแร่ขนาดใหญ่ก็จะมาถึงที่นี่ในไม่ช้า อย่างไรก็ตามเนื่องจากมันถูกขุดทางตอนเหนือสุดสภาพอากาศจึงส่งผลกระทบอย่างมากต่อความคืบหน้าของการขุด และจะต้องใช้เวลาพอสมควรในการเตรียมตัว ดังนั้นจี้จือจะก้าวแรกและยึดครองส่วนนี้ของสถานที่ก่อนจากนั้นจึงค่อยๆวางแผนผังมันออกมา ถ้าฮัวอี่เฮ่าออกจากนั้นชิวๆมาก่อนมันคงเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ และโชคชะตาช่างมหัศจรรย์มากหลังจากนั่งสมาธิเขาก็บังเอิญมาพบกันในเวลาที่เหมาะสม ด้วยเหตุนี้เขาจึงได้ออกทริปสำรวจครั้งก่อน จุดประสงค์ที่แท้จริงของการเดินทางของเธอยังไม่เสร็จสมบูรณ์และเธอก็ประสบความสูญเสียอย่างหนักเช่นนี้ คุณค่าของการนำทางวิญญาณที่ติดตั้งโดยทีมที่ปรึกษาวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้ายนั้นสามารถจินตนาการได้ แม้แต่เธอก็ไม่สามารถทนต่อการสูญเสีย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นี่เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้นเธอยังคิดไม่ออกว่าปรมาจารย์ญาณคนไหนที่ทำแบบนี้ได้สมมติว่าเขาเป็นปรมาจารย์ญาณ อย่างไรก็ตามแม้แต่อาณาจักรสุริยันจันทราก็ยังไม่มีผลการวิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีการลักลอบ จี้จือไม่เชื่อเลยว่าทั้งสามประเทศที่แต่เดิมเป็นของทวีปโต้หลัวสามารถก้าวข้ามอาณาจักรสุริยันจันทราได้ในเรื่องนี้ จะบอกว่ามันเป็นงานของปรมาจารย์วิญญาณเพียงผู้เดียวปรมาจารย์วิญญาณคนนี้ทรงพลังเกินไปใช่ไหม เขายังมีความสามารถในการล่องหนและเขายังสามารถใช้ทักษะวิญญาณธาตุน้ำแข็งอันทรงพลังในระยะไกลได้อีกด้วย ฉันไม่เคยได้ยินระดับเก้าวงแหวนที่สามารถทำเช่นนี้ได้ ตามคำสั่งของฉันสมาชิกทุกคนของกลุ่มผู้สอนวิญญาณฟีนิกซ์ไฟจะจัดส่งทันทีโดยมีค่ายทหารเป็นศูนย์กลาง โดยถืออุปกรณ์นำทางวิญญาณตรวจจับคลื่นเพื่อทำการค้นหาด้วยเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบ กิโลเมตร อย่างไรก็ตามจะไม่ส่งผลกระทบต่อเมืองมังกรฝั่งเมืองเพื่อหลีกเลี่ยงการชะลอแผนการเจาะลึกเทคโนโลยีนำทางวิญญาณของเรา ใช่ ปรมาจารย์วิญญาณด้านล่างเห็นด้วยทันทีและจากไปอย่างรวดเร็ว จี้จือขมวดคิ้วและแอบคิดว่าคนที่มาลาดตระเวนมาจากด้านไหน โดยปกติแล้วอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ไม่ควรมีความสามารถเหลือเฟือในการลาดตระเวนทางตอนเหนือ พวกเขามีผู้เชี่ยวชาญด้านการลาดตระเวนที่ดี ดังนั้นพวกเขาจะนำพวกเขาไปในสนามรบด้านหน้าแน่นอน เช่นเดียวกับอาณาจักรโต้หลิงตอนนี้พวกเขาได้รวมตัวกับอาณาจักรวิญญาณสวรรค์แล้ว และกำลังเผชิญหน้ากับกองทัพของตนเองในสนามรบด้านหน้า เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะมีอิสระในการดูแลทางด้านเหนือ ฉันยังไม่ได้ปล้นเส้นเลือดแร่พวกนั้นเลย